อ่ะสวัสดีค่ะไปเพิ่นมาเอาอันนี้พี่น้องหลานรักน้องบอลเจ้าเยายังไงเพิ่นก็ปันกันว่าซื้อซื้อซอยกันมาสั่นซะ
บ่แล้วคงแม่มันซื้อแต่กระดูกมันก็เอาแต่กระดูกแล้วมือเออ
เอาเพิ่นจะไปเฮ็ดจังไดกินมันไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่
มึงหัวหัวมันกระดูกขา
เอ อ
มึงจะไปอด
นี่บอลทั้งเจ้ามาเอาลูกละมาเอากระดูกเจ้าเร็ว
นั่นแหละเอานี่
อืมเอา
กระดูกข่างกระดูกก็มีแต่เนื้อดอกมันบ่ได้แม่นว่า
อืม
กระดูกข่างงัวข่างถ้วยนั่น
อ๋อ เออมันก็มีสิ้นอยู่แล้วล่ะ
เมื่อยแม่จะเด้อสามโลเด้อเนี่ยเด้อ
เออ สามโลเด้ออย่าลืมเด้อเออเออเอาวันนี้มาเบิ่งของเฮาอันนี้ของนางอ้นกันตั้งหากของสาวมุนกันตั้งหากเด้อพี่น้องไหนของเจ้าไหนของน้องอันใด
อันนี้สิ้นล้วนของย่น
อันนี้สิ้นล้วนของน้องเด้อพี่น้องโอ้ที่ได้ทูนี่เพิ่นได้ถุงมันอันนั้น
อันนี้ใส่ใส่โลนึง
หาใส่โลหนึ่งพี่น้องใส่อ่อนกล้วยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาจะบอกพี่น้องก่อนเมื่อคืนมาตีสี่ไปเสื้ออยู่อันโล่งขาเชือดเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยส่วนสาวมันมาจัดแล้วนะตีสี่มันมาก็อยากนอนมันว่าก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ไม่เก็นยามมื้อเช้าไปซื้อเอาอยู่โล่งเชือดเลยนี่แหละคอดีของอันแต่มาเล่าได้กินสดๆนะพี่น้องกันว่าตอนข่อยไปซื้อตอนน้ำมันต์ไปซื้อเนื้อเต้นดึบๆเลยเด้ดึบๆเลยผมตับพี่น้องเลยเอาเอา
อยากกินนะตีสี่ก็ซื้อรถ
อืม
ผมเอา
อืมเดี๋ยวหนึ่งเขาก่อนกันมันก็สิมีเป็นก้อน
อันอันใส่อ่อนได้เนี่ย
เออมันก็จะมีเป็นก้อนคลอเคแลยุ่งในมันน่ะแซ่บแต่ได้บัดนี้
ใส่ไหม
อืมเอาพี่น้องแซลมอนมันไปซื้อผักเขาก็เลยอูเพียเพิ่นก่อนมันมาอูเพียไว้ข่อยนะเด้อว่าซั่นใส่ปลาแดกพร้อมก่อนต้มใส่เพิ่นเอาพี่น้องวันนี้ข่อยต้มใส่ไว้ให้น้องมนต์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งใส่โอ้กระซื้อมื้อนี้อ่ะโอเคโทรศัพท์น้องก็มาพอดีพี่น้องเอาฮ้อนแล้วก็ใส่ลงไปโอเคครับ
มาคั่วข้าวคั่วพี่น้องบ่าวเพชรว่าสิลาบเนื้อควายกิน
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
ลาบภาคเหนือไหม
คั่วข้าวคั่วเองพูนทางพูนฝักว่าสันทางฝักเนื้อควายสดๆเลย
ลาบเหนียว ลาบ เนี่ยกล้วยสดๆพี่น้อง
ถ้าเจ้าไปเห็นอันมองก็เจ้าเสือดแล้วเจ้าสีออนซ่อนเนี่ยเพชรเด้อ
เออ
คักปานหยังเอาไปโอ้ยเนาะมันจะถือขี้แขวนะอย่าเอาไปห่ม
จังหวะจะนะ
ได้หน่อยเถอะเนาะตับ
มื้อนี้ครับแบ่งกันแบ่งกันกินพี่น้อง้
โอ ยอยู่ไทยจะซื้อพันหนึ่งจะก็ไม่ได้ซ้ำนี่ดอก
เออ
แม่นคนมากินตับ
บ่พอกิน
เขามากินตับอ้าเอาแบบนั้นเลยบอก
แบบนี้เลยแม่
คอยเห็นยูทูบเบอร์
มาตัวสปตอนใหญ่แท้
บ่เดี๋ยวขอกระทับเครื่องให้
บ่คอยเห็นยูทูบเบอร์เขาได้ก้อนบักใหญ่แท้เขาไปหลัดเอาอยู่หันเลยเนาะ
ไงบอกซ้ำนี่นะ
แม่นเขาสั่งพิเศษ
บ่ พุ่มยูทูบเบอร์อยู่เมืองไทยที่มันซื้อได้
นอกจากซื้อตัวคุยเลยเนาะ
คนต้องรู้จักกันครับมันผู้ขายอ่ะนะ อืมพี่น้อง
อย่ามาซื้อตัวคุยไว้เลยขาว
อืมอันนี้เฮาอันนี้เขาบอกกันเลยว่า อันนี้เฮาลาบอันนี้เฮาสิลาบเฉพาะตีนเลยแต่ว่าเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮานี่ไป ท้องที่บ้าของเฮาใส่กัน
อืมโอเค
อืม บ่ได้เอาส่งเลย
อืม นี่พี่น้องของแท้เฮา นี่ก็ซอยใบมะกรูดนี่ก็สิก้อย
เลื่อนลาบลาบลาบเหนียวควาย เฮ็ดสูตรภาคอีสาน
ลาบเหนียว เลือดด้วยสะใส่เลือดน้ำบ่ หรือบ่ใส่
อืม ใส่ก็ได้ใส่เพราะมีสีคือ
อืม
มันสิบ่เหนียว
อันนี้ก็ต้มใส่เด้อพี่น้อง ต้มใส่ ต้มใส่
ฝากทั้งนั้นเองเลยบริสุทธิ์แล้ว
ใส่งัวเด้อนี่ ต้มใส่งัวใส่ผักนางเลือด เอาบัด
อ่ะพี่น้องมาสวัสดีเป็นทางการก่อนนะมึง นี่ของแท้ อันคอย
อืม
เด้ออ้ายเด้อเบิ่งเด้อ
ก็เห็น คอยจ้าจ้าคอยก็เห็นในคลิปเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็คอย
อือจ้าจ้าว่าซั่น
อาจเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นนี่ล่ะ
อ้าวเป็นกระตุ้ดเป็นกระเทยแล้วนะ
แต่ว่าก็อยากเฮ็ดพี่น้อง
จ้าบ่ได้
เออจะเป็นกระตุ้ดเป็นกระเทยแล้ว
ใส่นี่ก่อน นี่ของแท้ ใส่หมดบ่แม่ถามเจ้าก่อน
กองกอง บ่แล้ว
ใส่เครื่องนึงเนาะ
เออมันก็คมเลยเนาะ
เออ
เพียสดสด
พ่อบ่ต้องถามก่อน
เอาอีก
ดูเนาะ
บ่ต้องถามข่อยพอข่อยบ่ได้กินน้ำ
เออ
เออบ่แม่นแนวข่อยมัก อืม ถามเจ้าของนั่นกินอะไรก็เฮ็ดโลด ใส่หน่อยใส่เผ็ด
ข่อยกินแต่
พอกินบ่เป็น
แต่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นจะตอบจังซี่เลย
อืม
ข่อยกินเป็นอย่างเดียวอ่ะจังซี่
มาใส่ให้ไป ใส่ผักพี่น้อง
เอาแทนที่
อืมใส่มันเข้ากัน
ใส่ข้าวคั่วใส่หมักพริกซะก่อนจึงใส่ผัก เอาใส่ข้าวคั่วพอแล้วหอมได้ข้าวคั่วคั่วใหม่
เออขัวขัวไม่ พริกพี่น้องแบบที่นี่ โอ้ย มือก็ได้ ทำนี่ก่อนเนาะ น้ำปลาที่ได้แล้วมันเอา น้ำปลา โอเคเอาไปตรงนี้ก่อน
ไปงัวใส่แล้วบ่
เป็นงัวนั่นเห็นว่านั่น
พุ่นน้ำย่นพุ่น อืม
เป็นงัวพี่น้อง ตรงนัวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
พอละพอละพอละ
ว่าปลาแดกหลาย
อืม
นี่เป็นขนาด
แม่เอ้ยนมมึงก็มาโซนกาอยู่เนาะ
อืม มันสูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ
เขาขัวหลายพอประจักษ์
นี่แหละมันยังหอม ขัวขัวไม่
ใส่ระบอมอันใบมะกรูดนะคือบ่เห็นมีกลิ่นใบมะกรูดเลย
ได้แล้ว โอ้ยช่วยก้อนหมูเลยครับ อืม
น้องเห็ดยังอีกลูก
ถ้าต้องเฮ็ดมันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับเดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อน
อืม
อ่าตัว
ใส่เอาดีๆนะ
ทางคนร้านก็กินข้าวพี่น้อง
จะตายที่
อืมอันนี้ไส้ควายเลยพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องเด้อป้อนเนาะป้อนน้องก่อนเด้อ
โอ้ยครับ อ่าตัว หมอฝนรัวๆเอามันห่อนเด้อพี่น้องให้น้องมันซอยไปก่อนเนาะ
พักสิ่ง
หมอฝนรัวๆเอามันห่อนเด้อพี่น้องให้น้องมันซอยไปก่อนเนาะ
พักสิ่ง
เอามาพี่น้องโอ้เรียบร้อย
อืมอันนี้ก็บกคุ้มเนาะ
อืม ตับ ตับนี่ทั้งข้างเด้อพี่น้องเด้อตับกับทานกินทั้งข้าง นี่มาผักจัดเตรียมวันนี้ต้มใส่ มาเฮาบัดนี้ เอาพี่น้องมาบัดนี้เอากว่าจะได้กินพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
มามา
กินสภาพนี่ก็เว้าโลดเด้อ
ครับ เอา
บ่ได้ว่าได้หรอกจะเว้าเถิง
บ้านนอกเขา
กินสภาพนี่ก็เว้าโลด เพราะว่าพอหิวแล้ว
มากดเอานะ นี่
แซ่บอยู่ใส่อยู่แซ่บแต่ว่ามันบ่เปื่อย
เออ มาเด้อพี่น้อง
อืมทั้งนี้จะเค็มบ่
คนบ่ทั่วบ่จัก
ขอคนแล้วมัน อาจจะบ่ทั่วบ่
มองเข้มมองนัวมองจางบ่จัก
บ่ค่อยเลือดใส่
ใช่อยู่บ่
ตับนี่ต้องยุบกินอันนี้บ่
อืมเอาบ่วงตักกันยังจับไง อืมไปลอง ตักนี่น้องม่วนนั่น ย่างเนี่ย มันว่าข้าวอะไร
ข้าวยัง
ต้มหมูไปทางนอก
ตักเอาเลยนะ
ยืดถึงอยู่เดียว
โอ้โหมันลวกปาก
โอ้ยได้แล้ว
เนาะ
ไปละ
เอาหนึ่ง
เออคนนั้นเอาคนนั้นเอา
อืม เอา บังห้อง
ได้แล้ว
เออกะสิง่ายไปง่ายมาเลยบ่ได้กินมื้อนี่
อืม
อืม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 
อ่า ห่วย
อืมมันหายหัวแล้วบัด
เอา
ถึงอยู่คุณหักกายคุณ
อืม ครับ
เป็นหยังอิ่มเข่าแล้วก็อืมอืมซนคุณ
อ่ายังยังมัน
ซนคุณมันเลย หมักซนมาบ้างจ้ะ
ก็
กินสิ่งคุย ซนซ้ำ
ไปนะ ไปนั่ง
เข่าไปอิ่มเลยจะมาวนนะ
แต่บ่ เหี้ยเห็นหยังไห้บ่
อ่ากินข้าว นั่งมันบอก
เบิ่งมึงไม่จะเอาใหายเจ้าจะหินนะเออหูแล้วมา
เอาผมก็ อืมเอา
อันนี้ ไปวันนี้นี่
ตั้งแล้วมันกินเด้อ
อืม
บ่มันบ่กินมันจะซอยอยู่
กินหยังมันจะบอกอะไร ไม่ว่าอะไร
คือเห็นอยู่ในหันบักใหญ่น้ำมันเนาะ
อ้าวใส่แก่มันใหญ่ก็ได้ใส่อ่อนมันก็น้อย
อืม
ลุงจักหยัง
เรียกตักกินโอ้
ใส่อ่อนมันน้อยใส่แก่มันสิมันเป็นเพี้ยมันก็ใหญ่ ชุ่มใส่แก่นะฮะ
เอามาใส่เนาะ ผมสองชั่วโมงกันหนักเพื่อ
ต้มมาครึ่งมื้อ
อืม
แต่หน่อยมาเอาแล้วบอกเหรอ
ยุ่งเอาไปหายแล้ว
มันขึ้นอย่างเงี้ยเลือดแปลงแต่แทบแตกเลย
มาตีสี่ครึ่งเมื่อคืน พี่พลอยอะ กระบะเราแลนมาแลนไป
ตอนนี้เราก็ยกอยู่แล้วรับอยู่
นอนแล้วเนาะ
วันหยุด วันอาทิตย์
เพิ่นก็ซื้อไปก้อยกันได้เพิ่นก็อยากกินเพิ่นเนาะ มันฝักแหลกๆใส่เลือด
ผักใส่หัวขาเนาะ ใบมะกรูดเนาะ
อืม
ใส่อันในมันก็ใส่เนื้อเห็ดเนาะผักแคนเนาะ
เออไอ้เอสที่เราไอ้เบิ้งคลิปเพิ่นล่ะเลยว่าอยากเห็นคือเพิ่นได้เห็นบ่เป็น
อืมเห็ดบ่เป็นเขาอยากจากเลย
ในยังก็
อืม
ผักแคนบ่
เพิ่นเฮ็ดนี่มันแบบ มันเหนียวแบบกินว่าเอา
อืมแซ่บอ่ะ
เอาจานขึ้นทั้งทีมันก็ยังบ่โหลด
ก็เห็ดบ่เป็นคนเห็ดบ่เป็นไปร้อนเห็ดเป็น
โหลดลงเลยเดี๋ยว เอามันบ่เป็นยอมรับ อืม
บ่บ่ให้คนนี้เห็ด
คือบ่เห็นจริงนะเลย
อืม
อืม
ยามบางเราเห็ดแล้วก็ข้านเห็ดแล้วแต่
เอา
ฮะ
เขาเห็ดเขาฝักกินเหนียวเหนียวใส่กับเลือด ให้เลือดน้อยหนึ่งแคน มันก็จะมาเห็ดแบบนี้
ว่าเห็นกินกว้าง
อืมครับ
บ่คือต้องจ้างกู
อืม
จ้างขายเห็ด
ขายเป็นไง
อืม
หอยแสนหนึ่งพละกาแฟแก้วหนึ่ง
อืม
ก็เจ้าถือจานลงงุ่มลงกับบ่หลุดไป
จะซื้อสิ้นก็ได้โลหนึ่งก็ได้
แล้วแต่กันกระตูบริกินความแซ่บ มาเฮ็ด
เอาตัวเห็ดไข่ผัวตัวกิน
อืม
กูก็แค่บังเอิญได้กินซื่อ
ทำอะไรใส่เกลือ
ไปเบิ่งสูตรเขาชาวเหนือ คนเหนือลาบวัวลาบอันควายน่ะ
ลาบกินคนเดินเนาะ ลาบกินกล้วยไปแล้ว
เขาเห็ดน่ะ
อืม
เขาเอิ้นลาบคือกันบอก
ลาบมีหอนลาบลูกอย่างอีกหลายอันอยู่เด้
เออคนจะกินลูกแหละ
เออมันมีหลายอันเด้
มาแม่แม่แม่
จะกินลูกแหละ
เอามาแม่หน่อย มีลูกมีอย่างอีกเด้
กินลาบกินก้อย
อืม
มาเร็วมาเร็ว
อันลูกนี่เลือดแดงใจไวนะ
ใส่นะต้มจะเศร้าห้อนแรงมาเด้อใส่นะ โคตรหยาบ
กินได้อยู่
แต่เนื้อมันบ่ได้หยาบมันบ่
อืม
อืมห้องฟัก
อืมกล้วยง่อยแล้วเพิ่นเขาขาว
ห้องฟักน้ำมันกินไงถ้าลองบ่ฟักก็ลองมา เฮ็ดเป็นตอนเจ้าก็ยำโดนเติม
อีตานะว่ามีเอาเอาตัวนี้ตีเพิ่นว่าได้อีตาตัวแหล่นะโหเอาตัวนั้นเขาก็บ่เอาแล้วไปเมื่อเราได้ข่อยไปเมื่อคืนนะ
มัน
อืม
มันบ่แซ่บสืบปากกับยังไงคนออกมายัง
ข่อยเบิ่งแล้วมันบ่คือนะ
เนื้อกี่ไร่ยังให้เขาซื้อ ราคาทำกัน เอาทำเมื่อเถอะ เสียเงินทำกันเมื่อหาขายอันกี่ไร่ให้ข่อยบ่เอาได้
ข่อยเอากล้องงามๆเลยแล้วข่อย
อืม
อืมเอาสิเอาตัวนี้
แล้ววันใดที่มางามเรื่องเรา
บ่ได้ตัวนี้ก็บ่เอาข่อยว่า
อืม
ว่าให้กีตาไปซื้อเนาะ
เออ
ตีนสันเย็นเลย
สองสามโมงเขาไปซื้อเขาบ่ได้ไปขอเนาะ
อืม
เอาตัวนี้ได้หนีเพิ่นว่า
ได้แต่ต้นนี้ว่าซั่น
บ่แล้วเจ้าที่มา ก็ตามใจลูกค้าละว่าว่ะ ลูกค้า
ตามใจเพิ่น
ให้มันตามใจแม่ค้า งามแล้วทิ้งข่อยนะ
กินข่อย กินควาย ชิ้นข่อยซื้อ งามอยู่
แล้วมันตัดไปอีกเนี่ยจิ้มไป แซ่บพี่น้อง กวางบันภูเขา
กระดูกร่อนกับแซมแซมหนึ่งได้หลายเติบนะสามโล
อืมมันจะกระดูกอ่ะ
กระดูกขางก็สิ้นก็ได้อยู่
คนบางคนมันก็มากระดูกเนี่ยแซ่บคือยังกระดูกที่โครงหมูเท่า
มันมาย่างแล้วก็แห้งเนาะ
อืมเอามาย่างหน่อยเห็นมันแบบแซ่บกว่าซีนมันอีกเลย อืมมันเรียกแต่คนหมักเด็ก อิ่มมาแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ
เกลือแต่เกลือแล้วเป็นนัวเนี่ยแห้งแบบนี้เนาะ
เอากล้วยข่อยอื่นเลยอ่ะ
อิ่มมาแล้ว
หยำเนี่ยหนึ่งเขาก็เอื้อเลย
ข้อยก็อยากคักๆแล้วข้อยไปกินนะแล้วข้อยยิบนั่นยิบนี่ในเกี่ยว
เดี๋ยวเขาหยำบ่ได้นะมันมันคือไป
อืม
มันคือไปเป็ดละเอียดจะได้นะลงไปหลุมนะ
เออ ว่าบักนั้นบ่อยู่เนาะน้องยังก็ น้องอ้วนหน่อยไหม มันอยู่เนี่ยเว้ย มันกินลาบดีบอก
กินเบิดเฮือนนะ
อืม อืมบ้าทำ
เพื่อนเขากินยังกระแซบเคยเห็นเขากิน
กินเบิดเฮือน หลายคนเนาะ
อืม
เอาแซ่บไปกัน
เอาว่าเขาอืม
เนาะ พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
อุตส่าห์กินนั่นเบิดซื่อนี่ อืมเจ้า
ยินก็เห็นมาตัวน้อยๆแล้วก็กินเก่งเลยยินนะก็เลย
เอาพี่น้อง เอา พอไปก่อนแล้วเขาล้างไม้กันกันย่ำใหญ่พี่น้องโอเค
เอออยากเข้มเนื้อมันบันนี้เด้ออิ่มแล้วก็อยากเข้มตายแล้ว
อืม
อืม
เนาะ
เกือบแม่นเอาใส่อีกเนาะ
อืม
ใส่อีกกินบ่ได้เลยได้นี่เนาะ
กินว่าเออเข้มเนาะ
นี่มา
อ่า
อืมตอนนั้นมันเป็นน้ำตาลหิวนะ
พ่อแม่น สงสัยเออสงสัยตอนตัวไอ้เพิ่มเลยโอเคพี่น้อง